คนโก้ถ่ายหนังจบแล้วทุกคนน้องกำลังกลับไปพักผ่อนเดี๋ยวคงเจอเพื่อนพรุ่งนี้มีงานต่อใดๆแล้ววันนี้พี่เจิดเราก็ขึ้นไลฟ์กับพี่คนหนึ่ง เนาะกับเติงใดๆแล้ว ความเมาและความรั่วของน้อง อืม ตามนั้นฟังเอาเหอะ นางรั่วบุ๋มก็เชื่อว่านางรั่วจริงๆแหละ กับเติงอะ <laughs> ไม่งั้นจะมีแบบหอมแก้มกูหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยกับเบิ้ลอะ น่ารัก คือแบบคนเรามันก็ต้องมีมุมนี้บ้าง อย่าดราม่านะทุกคน ใครดราม่าโดนแน่
ข้างในแบบสุดยอดมากต้องตามชมผลงาน แล้วครับเรื่องนี้นะครับ
วันวันนี้เรา
เราเป็นลูกสมุนเราเป็นลูกสมุนพี่นุ๊กครับ ชื่อไอ้มาก ในเรื่องชื่อไอ้มาก
ท่าไหนบ้าง
มึงนอนพื้นกี่รอบ โกหกโกหกแล้ว
เลือดอาบเลย
แล้วเจอกัน สู้ๆคุณนี่อ่านรายการด้วยใช่ครับใช่เจอขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับขนมทุกคน
ขอบคุณ รักทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยเจ้าแฟน ขอบคุณค่ะแฟนออฟ ขอบคุณขอบคุณนะ
เคยเจอนุกไหมคะยังไม่เคยเจอนุก ต้องเจอน้องนุกแล้วค่ะเคยคุยโทรศัพท์กันกับนุกอะเคยวิดีโอคอลกันตอนนั้นเขาอยู่กับปายที่โรงแรมแล้วเขาก็ เอ่อปายอะเขารู้ว่าเจจริงๆอะเจมาชอบนุกเจมาเขินเพราะว่าเจรู้สึกว่านุกมันกร้าวใจอะมันมีความแบบผู้ชายบ้านๆจับต้องได้ที่แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบปายเองอะเขาก็จะรู้ไงว่าเจมแบบกร้าวใจนุกเงี้ยเขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะโทรมาเงี้ยแล้วเขาก็ให้คุยวิดีโอคอลแบบมันแบบ มันแบบมันหนุบหนับหัวใจอ่ะมัน นุกมันดูเป็นผู้ชายหนุบหนับมา แล้วเขาได้สอนไหมว่าเวลาเมาแล้วห้ามเปิดพุงเขาได้สอนไหม
บอกเตืองเหรอเตืองอย่างเงี้ยห้ามห้ามห้ามเปิดพุงนะเพื่อน
เออกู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 ปิดไว้แบบแน่นนะเอาเสื้อเข้าในไว้ด้วย
ไอ้เติงเนี่ยเขาไม่เคยเสียลุกกูบอกเลยเพราะว่าเติงเนี่ยเขายืนต่อหน้าผู้ชายรอแล้วเขาคีบลุกคูเพื่อขอหอมแก้ม
ไม่เราอยากไปทักทายกันแบบเป็นอ่า
เออ
เป็นสไตล์
แล้วจริงไหมอ่ะตอบคำถามนี้ก่อนที่เขาบอกว่าปายกับเติงเนี่ยมีนิสัยเหมือนกันอย่างหนึ่ง
ไม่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 ใช่
คือจริงไหมที่จริงไหมที่เขาบอกว่า คือถ้ากินเหล้าแล้วกินเบียร์แล้วเมาเนี่ยค่าเบียร์ค่าเหล้าบางทีห้าพันแต่ทิปเนี่ยหมื่นหนึ่งจริงไหม
ตึงเลยเสียตึง
ไม่เลย
เสียตึงเขาก็แบบว่า
ทิปไม่เคยแจก
ติ๊บไม่เคยเอ้า เออ <laughs> พวกเราก็ไม่เคยแจกติ๊บนะ
ไม่ค่อยแจกทิปอยู่แล้ว
ส่วนมากโอน
โอนอย่างเดียว
ขอบคุณคุณพี่อรวรรณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
พี่อรวรรณไม่ต้องส่งแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งให้ปลายปลายไม่ได้ส่งให้กูค่ะ ที่กูขอบคุณอยู่เนี่ยเขาส่งให้มึงเนาะ
อ่า ปลายเปิดพุงเหรอ ผมเมาผมชอบเปิดพุง เปิดนิดหน่อย เป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ น้องกูบอกว่าบางวันถอดกางเกงไปเลย
ไม่แล้วประเด็น
นิดหน่อย
ประเด็นคือรู้ไหมประเด็นคือเวลาไปมอกับปายอะสิ่งที่ต้องเป็นห่วงมันมากที่สุดเลยคือการเอากระเป๋าตังค์มันมาเก็บไว้นะ
อืม
เพราะว่ามีแสนมีแสนหมดแสนอะ
กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ชอบหาย
เออ
อืม
คุณ
ผมเมาผมชอบเปิดพุง เปิดนิดหน่อย เป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ น้องกูบอกว่าบางวันถอดกางเกงไปเลย
ไม่แล้วประเด็น
นิดหน่อย
ประเด็นคือรู้ไหมประเด็นคือเวลาไปมอกับปายอะสิ่งที่ต้องเป็นห่วงมันมากที่สุดเลยคือการเอากระเป๋าตังค์มันมาเก็บไว้นะ
อืม
เพราะว่ามีแสนมีแสนหมดแสนอะ
กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ชอบหาย
เออ
วันนั้นที่มันเมามันไปหอมแก้มคุณเบิ้ลปทุมราชด้วย
มันหอมกูค่ะ
เอาเหรอ
สาวมันหอมกู
มึงจะมาพูดว่าเบิ้ลหอมมึงคนเดียวไม่ได้เติ่งมึงก็อ่อยเบิ้ลค่ะ
กูไม่ได้หอมกูแค่สั่งมันเฉยๆมึงหอมกูเดี๋ยวนี้พูดแบบนี้เลย
เออ <laughs>
นี่คือเอาจริงๆนะ
มึงจุ๊บกูมึงจุ๊บกูพูดแบบนี้
เออ
เติงเติงเนี่ยเป็นคนที่สำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่า คุ้ม เป็นคนที่คุ้ม
คุ้มแล้วเหรอ
คุ้มแล้ว มีผู้ชายบอกรักคุ้มแล้ว
คุ้มค่า เพราะว่าเวลาผู้หญิงสมมติผู้หญิงเนี่ยอยากหอมแก้มผู้ชายมันจะดูเขินๆหน่อยผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าแต่เติงเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกว่าได้ดิเพื่อนแล้วเติงคือหอมไปทั่วเลย
เออ
เฮ้ยไม่ได้ลั่นขนาดนั้นตาแก
เห็นผู้ชายหล่อปุ๊บขอหอมแก้มจริงหรือไม่จริงอะพูด
เอา ทำไมมันออกไปเสียงนั้นวะ
ไม่ไม่ไม่อืม
เอา สู้เขาเพื่อน
แล้วจริงไหมที่จริงไหมที่ปลายปลายเองก็ไม่เคยห้ามเพื่อนเติงได้แต่ยืนตบมือสนับสนุนจริงไหม
มันต้องชื่นชมในความเก่งของเพื่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนไหน เขามันเป็นการบริหารเสน่ห์ของเพื่อน เออ
มีกูมีผู้ชายบอกรักอ่ะมึงดูดิอ่ะ
ไหน
ไม่แปลกเอา
สวัสดีเบิ้ลปทุมราชครับ
รักไหมล่ะ
อุ้ยโคตรหล่อเลยอ่ะ
โตแล้ว
โตยัง
โตครับ
โตยัง
คลิปนี้ไม่ดูนะว่าเบิ้ลรักเจนมาก
มึงไปพูดคุยคุยคุยกันตอนไหน แล้วกูไปทำอะไรอยู่ ตอนทีสงสัยวันนั้นเมากัน
ไม่แล้วประเด็นคือไอ้
กูไม่บอกคลิปเอ้ามึงมาบอกรักกูให้หนังกู
ประเด็นคือมี ประเด็นคือมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยอ่ะ
ไอ้เบิ้ลมันจะจำได้ไหมวะ
มันจำไม่ได้หรอกกูไม่ได้บอกว่า
เออ
มึงมันเอาจริงๆป้ากูว่ามันจำไม่ได้หรอกเพราะมันน่าจะเมานี่คือถามนิดนึงอันเนี้ยเพิ่งตื่นใช่ไหม
ตื่นนานแล้วไปเรียนมาแล้วเนี่ยวันนี้เป็นเด็กนักเรียน
ไปเรียนอะไร
ไปเรียนบุคลิกภาพ
โอ้
อืม
เออเป็นยังไงล่ะ
เออเออเออ
แล้วแล้วเขาได้สอนไหมว่าเวลาเมาแล้วห้ามเปิดพุงอะเขาได้สอนไหม
บอกเตือนเหรอเตือนอย่างเงี้ยห้ามห้ามห้ามปวดพุงนะเพื่อน
เออกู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 ปิดไว้แบบแน่นนะเอาเสื้อเข้าในไว้ด้วย
ไอ้เติงเนี่ยเขาไม่เคยเสียลุกกูบอกเลยเพราะว่าเติงเนี่ยเขายืนต่อหน้าผู้ชายรอแล้วเขาคีบลุกคูเพื่อขอหอมแก้ม
ไม่เราอยากไปทักทายกันแบบเป็นอ่า
เออ
เป็นสไตล์
แล้วจริงไหมอ่ะตอบคำถามนี้ก่อนที่เขาบอกว่าปายกับเติงเนี่ยมีนิสัยเหมือนกันอย่างหนึ่ง
ไม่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 ใช่
เออไม่ค่อยมีนะ
คือจริงไหมที่จริงไหมที่เขาบอกว่าคือถ้ากินเหล้าแล้วกินเบียร์แล้วเมาเนี่ยค่าเบียร์ค่าเหล้าบางทีห้าพันแต่ทิปเนี่ยหมื่นหนึ่งจริงไหม
ตึงเลยเสียตึง
ไม่เลย
เสียตึงเขาก็แบบว่า
ติ๊บไม่เคยแจก
ติ๊บไม่เคยเอ้า
อืม ติ๊บ
เออ <laughs> พวกเราก็ไม่เคยแจกติ๊บนะ
ไม่ค่อยแจกติ๊บอยู่แล้วอืม
เออ ส่วนมากโอน
โอนอย่างเดียว
เออ
เออ ปลายเปิดพุงเหรอผมเมาผมชอบเปิดพุง เปิดนิดหน่อยเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ น้องกูบอกว่าบางวันถอดกางเกงไปเลย
ไม่แต่ประเด็น
นิดหน่อย
ประเด็นคือรู้ไหมประเด็นคือเวลาไปเมากับปายอะสิ่งที่ต้องเป็นห่วงมันมากที่สุดเลยคือการเอากระเป๋าตังค์มันมาเก็บไว้นะ
อืม
เพราะว่ามีแสนมีแสนหมดแสนอะ
กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ชอบหาย